ดูได้ แต่ละห้องนี่มีอะไรบ้างนี่ ห้องนี้ก็คือ ห้องนี้ก็คือตัวละครอะไรเอ่ย เข้าร่วมนักสู้ ศูนย์ศูนย์สาม คนนี้ก็คือ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ รหัสก็คือเขาก็คือ โน ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ย เป็น เป็นหุ่น Android นะ รหัส ศูนย์ศูนย์สาม ชื่อ Constanta เอส สอง นะครับ Constanta เอส สอง นะ นี่คือตัวละครที่เรามีอยู่นะ แล้วก็อีกคนหนึ่ง อันนี้เป็น โน ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์เก้า นี่ชื่ออะไรเอ่ย ศูนย์ศูนย์เก้า นี่ชื่อว่าดาวพุธ นะฮะ ศูนย์ศูนย์เก้า นี่ชื่อดาวพุธ เมอร์คิวรี อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ไอ้ปุ่มสีเหลืองนี่คืออะไรเอ่ย ปุ่มสีเหลืองก็คือคนชีวเคมีนี่ไงฮะ เขาบอกเลยว่า ตรงนี้แปลว่าคนชีวเคมี ก็คือมนุษย์ดัดแปลงหรือมนุษย์สังเคราะห์ที่ถูกสร้างขึ้นนะครับ ก็คือหุ่นยนต์ Android นั่นแหละนะครับ มีแกนเป็นโลหะ มีสมองเป็นชิป เอ ไอ นะครับ แล้วก็มีผิวหนังและเนื้อเป็นยางซิลิโคนนะฮะ ทำให้มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ ส่วนเมนูที่สองก็คือหุ่นหุ่นยนต์ จี เอ จี เอส นะฮะ เมนูที่สองนะหุ่นยนต์ เอ จี เอส นะครับ แล้วก็อันล่างสุดคือตรวจสอบการแยก ตรวจสอบการแยกนี่นะฮะ อันนี้เราไปดูได้ หุ่นยนต์ จี อาร์ เอส ก็คือประมาณนี้ ก็จะมี รหัสเป็นหมายเลขหมดเลยเป็น โน ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง number ศูนย์เจ็ดสอง number หนึ่งศูนย์หนึ่ง number หนึ่งศูนย์สาม อะไรนี่นะครับ เป็นหุ่นยนต์นะฮะ แล้วเราก็ไปดูเมนูล่างเราดูได้ เมนูเมนูล่างนี่ก็คือการคัดแยก คัดแยกนี่แอดจะไปดูเมนูบริเวณนี้ที่นี่คืออะไร นี่ฮะ เมนูบริเวณนี้นะครับ อ่า ส่องแป๊บหนึ่ง ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วเข้าร่วมนักสู้ อันนี้คือระหว่างนะฮะ อันนี้คือระหว่าง ไม่แน่ใจว่าคือระหว่างนี่หมายความว่าอะไร แล้วก็ลวดเหล็ก ลวดเหล็กอันไหนเอ่ย เอ่อ อันนี้คือเข้าร่วมการต่อสู้ก็คือตัวละครที่จัดทีมนั่นเองน่าจะเป็นสควอตนะครับในจัดทีม อันนี้คือลวดเหล็ก อันนี้ก็คือทีมลวดเหล็ก ใช่ไหมอ่ะ ใช่นะครับ อันนี้เป็นลวดเหล็กนะครับเนี่ยอันนี้คือทีมลวดเหล็กเนี่ย ลวดเหล็กนะครับ แล้วก็ เมนูที่สองที่เป็นรูปปีกนะครับ เป็นรูปปีกก็คือพี่น้องพี่สาวน้องสาววันฮาร่าอ่าอันนี้คือทีมกลุ่มวันฮาร่านะครับ มีพี่สาวน้องสาววันฮาร่า แล้วก็ เมนูที่สาม ผู้ส่งสารแห่งวันสิ้นโลก อันนี้นะครับ ผู้ส่งสารแห่งวันสิ้นโลก อันนี้เป็นทีมนี้นะครับ แล้วก็ ตัวละครในทีมนี้มีแค่สองเอง อะไรเอ่ย อ้าว เดี๋ยวแอดซองใหม่เมื่อกี้มันหลุดออกนอกจอ เอาทีมนี้ก่อนเลยนะครับ ทีมที่มีสองคนนี้นะครับ อีกสามทีมต่อมา แอดขอส่องแป๊บนะครับ คนรับใช้ของยูดองกิยูดองกินะครับ นี่ฮะคนรับใช้ของยูดองกินี่นะฮะทีมนี้นะครับ แล้วก็ที่เป็นรูปตัว G หยางซินยาเรนนะครับอันนี้คือหยางซินยาเรนนี่ ทีมหยางซินยาเรนก็จะมีอยู่กลุ่มนี้นะครับ แล้วก็กลุ่มต่อไป กลุ่มต่อไปไม่ชัดแอดต้องส่องใหม่นะครับ กลุ่มต่อไปต้องส่องใหม่ แป๊บมาแล้วนะครับ มาแล้วนี่คือคาโปนี่เป็นยามเมืองนะครับ อันนี้คือเป็นคาโปนี่นี่ชื่อเขานี่คาโปเนี่ยอันนี้เป็นยามเมืองนะครับ กลุ่มนี้ แล้วก็ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มข้าราชการ กลุ่มข้าราชการนี่หมายความยังไง อาจจะเป็นทหารของจักรวรรดิอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คือหนึ่งแปดศูนย์นะครับ หนึ่ง หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์นี่คืออะไรเอ่ย ทีม ทีมศูนย์แปดศูนย์ไม่ใช่หนึ่งแปดศูนย์นะครับ นี่คือทีมศูนย์แปดศูนย์ โหเยอะมากเลยเนี่ย โหเยอะมากเลย โอ้เยอะมากเลย แอดคิดว่าคุณผู้ชมกับเพื่อนๆส่องเองก็แล้วกันนะครับ นะติดตั้งแอปแปลภาษาเขาส่องเองนะครับ แล้วก็เข้าไปดู นะฮะเข้าไปไล่รายละเอียดดูได้ ส่วนถ้าเกิดเราจะเข้าไปในฉากต่อสู้เนี่ย เข้าไปในฉากต่อสู้ มันมี Exchange มี Store นะครับ นี่มี Store นี่นะครับ Store แล้วเข้าไปสุ่มกาชาได้ นะฮะเดี๋ยวแอดจะดูว่าสุ่มกาชาไปทางไหน สุ่มกาชา สุ่มกาชาอยู่ตรงไหนเอ่ย skin ก็อยู่นี่นะครับ skin store นี่นะฮะ store มีสองแบบครับ มี skin กับธรรมดานะครับ ต้องใช้หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะฮะหนึ่งร้อยแปดสิบสองรายการตรงนี้ นะฮะเข้าไปไม่พอถอยหลังกลับนะครับ นี่ร้อยแปดสิบสองเนี่ย ปรากฏว่าของแอดจะมีแค่สี่นั่นเองนี่ ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่อันนี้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 เดี๋ยว นี่นะครับ อันนี้นะครับใช้อันนี้นะครับมีแค่สี่อันนี้คือรายการอะไรเอ่ย ไม่บอกว่ามันมันคืออะไรนะครับอ่ะ ไม่บอกว่าคืออะไรก็ไม่เป็นไรเป็นลักษณะคล้ายๆอะไรอ่ะเป็นการ์ดอะไรเป็นชื่อว่าทูมาทูน่าอ๋อใช้ปลาทูน่านะครับใช้ปลาทูน่าในการสุ่ม แล้วอย่างแกแมวเลยกินปลาทูน่า นะเราสามารถปิดตาได้นะครับปิดตาเห็นไหมครับ นี่ ปิดตา ปิดแว่นนะฮะนี่ฮะปิดตาปิดแว่น หมดเลยวากถอดเสื้อได้ด้วยเหรอ ก็ คุณผู้ชมไปถอดเอาเองนะครับไปแตะเอาเองนะครับนี่ฮะตัวนี้มันจะเอา เสื้อผ้าออกนะครับ อ่ะ อ่ะเปิดตาอย่างเดิมนะครับ เปิดตาอย่างเดิมคุณผู้ชมครับ แล้วก็นี่คือตัวละครของเราที่มีอยู่นะฮะ ตัวละครเราที่มีอยู่ นี่นะครับ มีอยู่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ตัวละครไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมมันเยอะอ่ะ อันนี้เป็นตัวละครทั้งหมดแน่เลย ไม่ใช่ตัวละครที่เรามีอ่ะ เราถอยหลังไปดูนะครับ ลองค่อยๆคลำดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ใช้แอปแปลภาษาส่องดูไปช้าๆเริ่มช่วงเริ่มต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรู้ครับ อ่า squad อยู่นี่ครับ การจัดทีม นะฮะ squad การจัดทีม วิธีการจัดทีมเราจะจัดยังไง นะฮะ ก็จะมีให้เลือก เอส ดี Mode กับ เอส ดี Mode ก็เป็นโหมด สาม ดี นะครับ แล้วเป็นโหมด สอง ดี ก็ประมาณนี้นะครับ โหมด สอง ดี ก็จะใช้รูปแทน นะ แต่ว่าใช้เป็น เอส ดี อย่างนี้ดีกว่านะ ยังดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ เอาละฮะ ตอนนี้เมื่อเราใช้ตัวละครเราสามารถที่จะขยับขยายได้ เออ เนี่ย เราขยับขยายได้นะครับ เนี่ยทีมของเราเนี่ย ขยายไว้ ขยายจะเอาไปไว้ตรงไหน การจัด ใครเป็นผู้นำนะครับ เนี่ย เลือกได้นะครับ อ่า ให้อันนี้เป็นผู้นำได้ไหมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ อ่า นี่ครับ พอแตะเข้ามาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ สามารถที่จะเลือกการ การยืนได้นะฮะ เอาตัวละครมายืนได้ไหมเนี่ย อ๋อ จะเอาใครมาลง เออ ประมาณนี้นะครับ พอแตะที่กากบาทจะให้เราเลือกว่าเอาใครมาลง เอ่อ แอดคิดว่า แอดจะลองเอาคนนี้มาลงดูแล้วกัน ของเรามี สิบเอ็ด ใช่ไหมฮะ แอดจะเอาคนนี้ลง
久しぶりの任務ですね。
ลงไหมอ่า ลงนะครับ ลงนะ
ドキドキします。
เอ่อ ลงเสร็จปั๊บ พอไหม คนที่หนึ่งยังไม่มาเลยนี่ คนที่หนึ่งยังไม่มา คนนี้จะเอาใคร เอ้ย เป็นการแทนหรือเปล่าเนี่ย เป็นการแทนกันนะครับ เออ สควอต อันนี้ต้องดูนะครับว่าถ้ามีตัวเลขอย่างนี้แสดงว่าเขาอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับ อยู่ในทีมหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ ทีมหนึ่ง อันนี้ถ้าเราจะเอาตัวละครลงก็ต้องดูที่ไม่มี ทีมหนึ่งนะ เอาที่เป็น A กับ B นะครับ เออ A กับ B A กับ B เนี่ย A เนี่ย ทีม A เนี่ย เฮ้ย มี เอส เอส ด้วย อ่า นี่คือแรง เอส เอส นะครับ อันนี้เป็นแรง A นะครับ เออ นี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ เอาแรง A ลง เดี๋ยว S จะเอาแรง A ลงนะครับ เอาแรง A ลง S จะเอาคนนี้ เฮ้ย คนนี้มันมีสองอ่ะ มีสองใบแสดงว่าเมื่อมีซ้ำสองใบแสดงว่าจะต้องมีการเอามาอัปเกรดกันได้นะครับ แอดจะเอาคนนี้แล้วกัน
とどめは任せてね。
เออ ไปแทนนะครับ ไปแทน อ๋อ มันเป็นการไปแทนกันนะครับ เราวางตัวละครได้ห้าคนนะในช่วงนี้ นะ แตะเพื่อเป็นการแทนกันเท่านั้นเอง อ่ะ ถ้าเอาคนนี้ล่ะ คนนี้คือใครเอ่ย อ๋อ อ่ะ แต่คนนี้ได้ไหมอ่ะ เออ ทีมหนึ่ง squad จะเป็น A นะครับ เป็น A A แอดจะเอา A กับ S ไปนะครับ B จะยังไม่เอาไปนะ B อาจจะยังไม่เอาไป เอา A กับ S ไป เฮ้ย คนนี้เอาไปแล้ว เอาเลเวลหนึ่งเอาไปแล้ว ทำไมไม่โผล่อะ squad หนึ่ง เออ คนนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ เอาคนนี้ไป ไปไหมอ่ะ
とどめは任せて。
โอเค ตกลงกันสิ นี่ สีเหลืองขอบจอล่างนะครับ ตกลง ลองเข้าไปดูสิอีกทีที่ squad จะยังอยู่ไหม อ่า squad เฮ้ย ทำไมเหลือสี่คนล่ะ ทำไมเหลือสี่คน เอ้ย ไม่ได้ ขาดทุน อ่า ทีมหนึ่งไปแล้วนี่ครับ squad ทีมหนึ่งไปแล้วนี่ ทีมหนึ่งหนึ่งหนึ่งมีสี่ ต้องเอาอีกคนหนึ่ง เอาคนนี้แล้วกัน นี่
私の出番ね。
เอาละ ได้ห้าแล้วนะครับ ได้ห้า ลองดูครับ อ่า มีห้าคน อ่า โอเค ตกลง ตกลงเข้าไปดูซิว่ายังอยู่ห้าไหม โอเคมาแล้วนะครับ ห้าแล้วเราก็ถอยหลังกลับที่มุมซ้ายบนได้นะครับ จากนั้นเราจะลองไปดูว่า เอ่อ เราจะเข้าไปสู่ฉากการต่อสู้ อันนี้เปล่าเนี่ย อันซ้ายสุดนี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ อ่ะ ลองไล่ดู เมนูที่มุมซ้ายล่างนี่ก็เหมือนกันนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ตามสัญลักษณ์นะครับ ตามสัญลักษณ์มีรูปแว่น ก็อาจจะเปิดแว่น กดเสียงเพลง กดรูปภาพ กดลูกตาเนี่ย เมนูตรงนี้ แอดไม่ลองให้นะครับ ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปลองเองนะครับ ไปลองเองนะ เพราะเพราะมันจะมีปุ่มกดไปปั๊บเนี่ย เสื้อผ้ามันจะหายไป เอ๊ะ จะมีหางเหมือนแมวเลยเนี่ย เฮ้ย มีหางเหมือนแมวเลย เฮ้ย จะบอกนะว่า เลียนแบบ Cat Fantasy มาเนี่ย อ่ะ เราไปดู World ล่ะ ถ้าเข้าไปใน World เข้าไปใน World จะมี อีเวนต์ มี Main Story มี Battle Training นี่นะครับ ที่เปิดอยู่มีสามรายการนี้นะครับ ลองเข้าไปดูที่ Battle Training เป็นยังไง นี่ฮะ นี่คือ Battle Training นะครับ อ่ะ ลองแตะเข้าไปนะครับ เอาละครับ นี่คือ Battle Training แอดจะ skip ไปนะครับ skip ที่มุมขวาบนนะครับ skip ไป แล้วก็อ้าวมีตัวละครมา มี new นะครับ มี new มา ลองดูที่เราแตะไปนะครับ new นี่คืออะไรเอ่ย มีตัวละครเดียวไม่มีที่เลือกนะครับ ไม่มีที่เลือก มีแค่หนึ่งเดียว อ่า เดี๋ยวจะลองดูซิว่าสีเหลืองนี่คืออะไร น่าจะเป็นตกลงนะครับเนี่ย สีเหลืองที่ขอบที่จอขวาล่างนะครับ น่าจะเป็นตกลงเลย แอดส่องแป๊บ อ่าเข้านะครับ อันบนก็คือการฝึกอบรมยุทธวิธีเบื้องต้นระยะที่หนึ่งอันนี้นะครับ ฝึกอบรมยุทธวิธีเบื้องต้นระยะที่หนึ่งแล้วก็คำแนะนำการฝึกยุทธวิธีเบื้องต้นขั้นที่หนึ่งคำแนะนำในการฝึกยุทธนะครับ ขั้นที่หนึ่ง ปรับใช้สมาชิกการต่อสู้ อันนี้ปรับใช้สมาชิกการต่อสู้นะเลือกได้ น่าจะเป็นการเลือกตัวละครเข้ามานะครับ แล้วก็ อันนี้คือรางวัลในการกวาดล้าง รางวัลการกวาดล้างนะครับ อันนี้ก็คือเข้า อ่ะ ลองนะครับ ลองดูเข้าไป จะเป็นอย่างไร นะเข้าไปฝึกแล้วนะครับ อันนี้คือโหมดฝึกหัด อันนี้คือตัวละครที่เราเข้ามาฝึกใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมสีผมไม่เหมือนน่ะ เดี๋ยวขออนุญาตส่องแป๊บนะครับ ส่องแล้วนะครับเขาบอกว่า ที สาม กอบลินตรงนี้นะครับ นี่คือ ที สาม นะครับ เป็นหุ่น Android รหัส ที สาม ชื่อกอบลินนะครับ กอบลินแล้วก็บรรทัดนี้ แปลมาแล้ว เริ่มต้นตอนแรกของการฝึกยุทธนะครับ ของการฝึกยุทธวิธีเบื้องต้นของทีมเมียแคทเออนั่นนะถึงเรียกมีหาง ทีมเมียแคทนะครับ มีหางเนี่ย แล้วก็คำสั่งข้างล่างมีรถมีเร็ว มีรถมีเร็วมีหลบซ่อน มีรถหรือมีรอเนี่ย อ่านี่เป็นประวัติศาสตร์นะครับ story ประวัติศาสตร์นี่คือ auto แหมแล้วบอกว่าแปลว่ารถอ่าแตะ auto นะครับ แล้วก็แตะ fast ไป เอาแล้วครับ นี่เลย system ออนไลน์เอาแล้วนี่คือการ ฝึกฝนการต่อสู้นะครับ
適当に敵の視線だけ引きつけておいてちょうだい。無理はしないで。
เห็นไหมครับไม่ยากเท่าไหร่นะฮะถึงว่าภาษาเป็นภาษาจีนซึ่งเราไม่รู้เรื่องอ่ะ แอดตอนที่แอดเริ่มต้นไปในการทดสอบเมื่อวานเนี้ย แอดเลือกเสียงญี่ปุ่นนะครับ แอด skip บทสนทนาไป เลือกเสียงญี่ปุ่นนะฮะแต่ซับเนี่ยเป็นซับจีนแก้ไขอะไรไม่ได้ นะแล้วก็วิธีการต่อสู้ก็คือ แตะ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 
け
แตะที่ตัว monster นะครับ แล้วก็แตะที่แวบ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 มุมขวาจอนะฮะ นี่ อ่า ทีเดียว อ่า แล้วก็ skip ไปเลยนะครับ skip ไปเลยมันจะมีมาอีกนะฮะจะเป็น wave wave นะครับ จะเป็น wave wave ที่หนึ่งชุดที่หนึ่งไปแล้วนะครับ skip เพื่อข้าม เพื่อข้ามไอ้ไอ้บท dialogue นะครับ ข้ามไป แล้วก็แตะ
バカ発見。
แตะเสร็จปั๊บแตะย้ำๆไปสองสามทีมันก็จะมีปุ่มยิงขึ้นมานะครับ เอาละครับราวสอง เอาละแตะอีก
バカ発見。
อ่าแตะทีทีนะครับ แตะสองครั้งติดๆนะประมาณนั้นแหละครับ ราวสามแตะอีกสองครั้ง สองครั้ง
バカ発見。
อ่ามาแล้วครับ อ้าวเรียบร้อย เหลาสี่ ได้ยังได้ยัง อ่ะแตะเลยไม่มีที่เลือกแล้วนี่ ปั๊บใช้ skill แรกนะครับ skill แรกนี่เป็น skill ที่เหมือนว่าจะยิง จะยิงในลักษณะไอ้ skill นี้นะครับ จะยิงในลักษณะอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะมุมกว้าง ประมาณนั้นนะครับลักษณะเป็น ยิงมุมกว้างใช่ไหมลองส่องแป๊บหนึ่ง หนึ่งทักษะแหมแปลเป็นไทยแล้วบอกว่าหนึ่งทักษะคุณโง่เหรอเนี่ย แปลเป็นไทยว่าคุณโง่เหรอ <laughs> ตลกหนึ่งทักษะคุณโง่เหรอแล้วก็ จุดดำเนินการ สิบสามจุดหนึ่งสี่ อันนี้ก็คือไอ้นั่นเองอะไรเขาเรียกอะไรนะ Attack Point นะครับ Attack Point สิบสามจุดหนึ่งสี่ เนี่ยนะฮะ นะ ดาวไม่ต้องไปสนใจมันแล้วครับแตะเลยสองครั้งลุย นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะเล่นไม่ยากเล่นไม่ยากครับมาแล้วแตะสองครั้ง
バカ発見。
แล้วก็สั่งยิง นะฮะ อันนี้เป็นโหมดการฝึกฝึกแล้วก็จะมีรางวัลด้วย เดี๋ยวดูซิว่าเราฝึกเสร็จจะมีรางวัลอะไร โอ้ยมันแข็งน่าดูเลยในหลายรอบนึกว่ามันจะลงเนี่ย เอาละเลือกตัวละครนะครับเขาจะเลือกตัวละครแล้วก็เลือก skill นะแตะสองครั้งแล้วก็ ยิงเรียบร้อยนะครับ จะมีมา อันนี้คือ ที สิบสี่ นะฮะ ตัวละครเรานี่คือ ที สิบสี่ นะกอบลินนะ แอดขอข้ามนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อย Mission Complete ก็จะได้รางวัลเป็น เป็นตัวละครนี้มาก็คือตัวเดียวกันนี่นะครับตัวเดียวกันเนี่ย อ่ะ รับรางวัล System Offline ปิดแล้วนะครับ System Offline แล้ว การสั่งการ Android เนี่ยใช้สั่งการผ่านออนไลน์นะครับ ก็โอเคไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับถ้ามันยาวเกินในแอดก็จะแบ่งเป็นสองนะครับจุดหนึ่งกับจุดสองถ้ายังไงเดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ